พี่ใหญ่กินเม็ด <laughs> กินอันนี้นะคะ กินกับช้อนแล้วกับฟัน จะเป็นไรเปล่าเนี่ย กล้องเนี่ยจะเป็นไรหรือเปล่า ซูมได้ไหม กล้องยังไม่มีปัญหา ต้นไม้ทางซ้ายเนี่ย ไฟดับอะยังไม่ได้ออกไปซ่อมเลยนะ เพราะว่าขี้เกียจ แล้วก็ทาบ้านเป็นสีเทาใช่ไหม เทาอ่อน มันสว่างเกินไอ้โปรเจคเตอร์ก็เลยไม่ค่อยเห็น
Bo kom in med de fina rosor.
ยีสต์1ก้อนนะคะ ถ้าซื้อสีแดงสีฟ้าคิดว่าไม่เป็นไร แต่ทำขนมอะใช้สีแดง อันนี้ยีสต์สด 50 กรัม ก็ทำให้มันเป็นอย่างนี้นะ ชิ้นเล็กๆ ในกระถางทิ้งเอาไว้ แล้วก็ใช้เนยนะคะ 100 กรัมเนาะ อันนี้ของสวีเดนก็จะง่ายๆ
Polen hejar på Manchester City på engelska ligan.
เราก็จะละลายเนยในไมโครเวฟนะคะ ที่จริงอะใช้ไมโครเวฟหรือว่าบนเตาก็ได้นะ จะใช้นมนะคะ นม 5 เดซิลิตร หรือว่าจะใช้ทั้งนมทั้ง kvark ก็ได้นะคะ ถ้าใช้ kvark ด้วยก็ kvark 250 กรัม แล้วเราก็ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชา วันนี้เราจะลองใช้ทั้งนมทั้ง kvark นะคะ เดี๋ยวใส่นมไป 5 เดซิลิตรเนาะ อันนี้ 1 แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ saffran นะคะ saffran 2 ถุง 2 ถุงก็ 1 กรัมเองเนาะ ลงไปในเนย บางสูตรเขาจะแช่ saffran ในคอนยักไม่งั้นก็เหล้าโรมนะ แต่บางสูตรเขาก็เอา saffran ไปตำใส่น้ำตาลเนี่ย แบบในบดใส่น้ำตาลจะได้มีกลิ่นเพิ่ม แต่เราทำแบบนี้เลย เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ จะได้สีออก แล้วก็จะเดี๋ยวผสมไปในของเหลวนะคะ ไอ้นมอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปแล้วเนาะ ถ้าไม่มีเครื่องก็ใช้แค่มือนวดนะ อันนี้ก็ใช้ไม้พายผสมก่อนก็ได้ คนเข้าให้เข้ากันเนาะ
Ska ni hitta på något roligt idag? Har du dumma söpporna i makaroni idag?
เดี๋ยวก็จะใส่ ค่อยๆใส่แป้งลงไปนะคะ ก็ ในสูตรเขาบอก 17 เดลนะสำหรับที่ใส่คาบาร์แล้วก็นมด้วย แต่บางสูตรก็ใส่แค่ประมาณ 10 ถึง 14 เดลสำหรับคนที่ไม่ใส่อะไรนะ <coughs> ไม่ใส่คาวเนาะเราก็ใส่ไปก่อนประมาณ 8 ถึง 10 เดลนะ แป้งอเนกประสงค์ ถ้าเป็นแม่ย่าน่ะเขาบอกว่าให้นวดดูแบบว่าข้างๆถ้าไม่ติดโถก็เลิกนวดอันนี้เราใส่ไปทั้งหมด 11 เดลนะคะ แบบแป้งก็จะแบบไม่ติดมือนะ ที่จริงอ่ะ10 เดลก็ได้แต่เราใส่ไปเพิ่มอีกเดลหนึ่งก็ได้แป้งแบบ perfect เลยนะถ้าไม่มีเครื่องก็นวดมือก็ได้แต่อันเนี้ยเราขี้เกียจให้มือสกปรกก็แค่แบบนวดไม่นานอ่ะอันนี้ใช้เครื่องนวดแค่แบบ 2-3 นาทีแค่ให้เขาเข้ากันแค่นั้นเนาะ ที่จริงอ่ะต้องใช้ ของเหลวใส่ในของแห้งนะแต่ อันนี้เราทำตรงกันข้ามนะวันนี้แต่แป้งก็ไม่มีปัญหาอะไร เราใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นจากก๊อกนะคะแล้วก็ปิด แต่ตอนนี้เป็นฤดูหนาวในบ้านเราก็ประมาณอุณหภูมิในบ้านเราแค่19องศาเราก็จะไปใส่ ที่จริงต้องพักในความอุ่นใช่ปะพักแบบว่าบน element ห้อง พักบน element ก็ได้เนาะแต่เราจะมาพักในเตานะคะ เปิดความอุ่นก็คือไม่ได้อบนะเปิดไว้แค่แบบประมาณ 30 องศา อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ได้ต้มเขานะแค่ใช้ความอุ่นจากเตาให้ช่วยเขาแบบ ให้ช่วยความอบอุ่นเขาเฉยๆเนาะ แล้วเราก็จะตั้งเวลาไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง เราค่อยมาดูกัน ก็นี่นะคะโรยนวลทุกอย่างเลยนะโรยนวล ไม้แล้วก็โรยนวลแผ่นกระดานจากแป้งอเนกประสงค์คือถ้าเราทำขนมชนิดไหนใช้แป้งไหนก็ใช้แป้งนั้นนะโรยนวลเพื่อให้ไม่ติดเดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ เมื่อได้ครึ่งแรกที่ต้องการนะคะเราก็ทำให้เป็นกลมๆแบบนี้แล้วก็คลึงนะเดี๋ยวเราคลึงขอคลึงให้เขาแบนลงก่อน เซ็งมากเลยเพราะว่าซาฟรานเนี่ยสีเขาไม่แตกตัวดีนะ ที่จริงก็น่าจะ ตอนที่ใส่ตอนที่เนยอะ ต้องแบบ สีเขาไม่แตกตัวดีเนี่ย นี่นะคะเราก็จะได้เป็นแผ่นแล้วเราก็จะตัด นี่นะคะก็ตัดแล้วนะแบ่งตามอยากได้ขนาดไหนก็ตัดประมาณนั้นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพองอีก เดี๋ยวเรามาม้วนเป็นตัว S กันนะคะ
Svenska.
นี่นะคะ ก็ เราก็จะมาเอา อันนี้แช่น้ำนะคะ ลูกเกดแช่น้ำเอาไว้ น้องจะได้ไม่แห้งตอน เราก็ปล่อยเขาทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ แล้วก็หาอะไรคลุมเนาะ เปิดเตา 225 ก็เอานี่นะคะ ลูกเกดเนาะใส่ไว้ตรงกลางใช่ไหมลูกเกดที่แช่น้ำใส่ไว้ตรงกลาง แล้วเราก็ไข่หนึ่งฟองนะคะ ไข่หนึ่งฟองตีตีตีให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำไปนิดนึง แล้วก็มา ทานะคะ ก่อนจะอบ เข้าอบ 225 ประมาณ 10 นาทีนะคะ 10 ถึง 15 ก็รอดู ก็ดูเอาว่าน้องเขาประมาณไหน ที่จริงสูตรนี้